เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต
หมู่บ้านชิปโปหนึ่งเกี่ยวสามหมู่บ้านแห่งเก่า ก้าวเต็ม
สุกหรือยังเนี่ยหิวแล้ว
ครูยงนา
จะรีบไปไหนโยงเพิ่งจะตั้งหวดเมื่อกี้
เอาไม่ใช่แบบว่าวางปุ๊บสุกปั๊บแบบนี้เหรอ
ไปเอามาจากไหนการนึ่งข้าวเหนียวมันต้องใช้เวลา
แล้วอีกนานไหมเฮ้ยเริ่มจะหิวแล้วเนี่ยคิดยังไงชวนกูมานึ่งข้าวเหนียวแทนที่จะเอาแบบที่มันสำเร็จมาแล้วมาให้กิน
โถโยงแบบที่มึงเคยกินมันเป็นข้าวเหนียวเย็นๆใช่ไหมนี่มาลองกินแบบที่มันร้อนๆ
อากาศก็ร้อนอยู่แล้วยังจะต้องมากินข้าวเหนียวร้อนอีกมันต่างกันยังไงเฮ้ยข้าวเหนียวเย็นกับข้าวเหนียวร้อน
เอามึงก็ถามได้เนาะข้าวเหนียวเย็นกับข้าวเหนียวร้อนต่างกันยังไงน้ำเย็นกับน้ำร้อนมันต่างกันยังไงล่ะ
น้ำร้อนมันร้อนน้ำเย็นมันเย็น
ก็นั่นแหละข้าวเหนียวร้อนกับข้าวเหนียวเย็นมันก็ต่างกันตรงนี้แหละ
ไม่เข้าใจ
โอ้ยขาวเล่าให้มันฟังดิคืองี้โยงความต่างมันก็คือถ้ามึงกินข้าวเหนียวร้อนนะมึงจะอารมณ์ดีมึงจะหัวเราะเอ๊ะมันใช่เหรอขาวนี่มันข้าวเหนียวหรือยาเสพติด
ชักจะงงแล้ว
ก็พอเอาข้าวเหนียวร้อนๆใส่ปากนะเว้ยความร้อนจะทำให้มีไอออกมาจากปากแล้วมันก็จะ <laughs>
น้ำมันสำลักควันหรือเปล่า
เออนั่นแหละเหมือนคนหัวเราะไอโรคจิต
เออช่างเถอะกูไม่อยากรู้ละรอกินเดี๋ยวก็รู้เอง
ดีแล้วเพื่อนของอย่างนี้มันต้องทดลองเองเฮ้ยขาวก่อนเอาข้าวเหนียวมานึ่งนี่แช่ข้าวเหนียวหรือยังแช่แล้วดิโอ้โหนี่มันเป็นขั้นตอนพื้นฐานเลยนะแช่ตั้งแต่เมื่อคืนเออไม่น่าถามนึกว่าลืมนี่ขั้นตอนสำคัญสุดเลยนะก่อนจะนึ่งข้าวเหนียว
ทำไมต้องแช่ด้วยวะ
เพราะว่าข้าวเหนียวมันยังมีชีวิตอยู่เราต้องแช่ให้มันจมน้ำตายให้เรียบร้อยก่อน
อ๋ออย่างนั้นนี่เองไอ้โกรนนี่มึงคิดว่ากูโง่เหรอข้าวเหนียวไม่ได้จมน้ำตายเว้ยมันตายตั้งแต่ตอนที่อยู่บนบกแล้วกูเคยเห็นนะเว้ยตอนแรกข้าวเหนียวมันจะมีเกล็ดอยู่ทีนี้เขาเอาเกล็ดมันออกมันก็เลยตาย
อ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เองเอ๊ะเดี๋ยวเขาเรียกว่าเปลือกหรือเปล่าเปลือกข้าว
โอ้โหแล้วในหวดนี้มีกี่ร้อยชีวิตวะเนี่ยหลายร้อยหลายพันชีวิตต้องมาเสียสละให้หนึ่งชีวิตกิน
คนดีจริงๆเอ๊ะเดี๋ยวนะเฮ้ยโกรธมึงไม่ได้เอาฝามาปิดหวดเหรอนึ่งแบบเปิดฝาอย่างนี้แล้ววันนี้จะสุกไหมเนี่ย
ต้องปิดฝาด้วยเหรอ
ใช่ดิมันจะได้ระอุสุกทั่วถึงกันไอ้โกรธทำไมไม่เอาฝามาปิดเฮ้ยโทษทีลืมเอามาแล้วไกลบ้านแล้วด้วยอ่ะไม่เป็นไรอาศัยสะบัดบ่อยๆเอาโอ้ยมันจะสุกให้ไหมเนี่ย
สะบัดนี่คือสะบัดอะไรเหรอ
อ๋อเอ้ยโยมมันไม่รู้นี่หว่าสะบัดมันก็คือการจับหวดข้าวเหนียวขึ้นมาแล้วก็สะบัดให้ข้าวเหนียวมันพลิกกลับด้านอ่ะจากด้านบนลงไปด้านล่าง
ไม่ค่อยเห็นภาพ
อ่ะโกรนโชว์สะบัดที่อื่นเรียกไงไม่รู้นะแต่แถวบ้านกูเรียกว่าสะบัดข้าว นี่เว้ยเราก็จับหวดขึ้นมาแบบนี้อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนก็ขว้างทิ้งสิโกรนจะทนทรมานทำไม
ขว้างทำเพื่อจะเอามากินหนึ่งสองฮึบแบบนี้
โอ้พระสงฆ์สุดยอดโกรธมึงทำได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปกูขอทำบ้าง
อย่าให้มันทำเดี๋ยวข้าวเหนียวหล่น
ไว้ใจกูได้ระดับกูน่ะฝึกอะไรแป๊บเดียวก็เก่งแล้วมามาเดี๋ยวกูจะสะบัดข้าวเหนียวเลย
ใจเย็นๆโยงยังไม่ถึงเวลากูเพิ่งสะบัดไปเมื่อกี้เอง โยงคนจริงชอบทดลอง และมักจะล้มเหลวด้วยนะ
เอาโกรนขาวไม่เคยได้ยินเหรอล้มเหลวร้อยครั้งครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยอาจจะสำเร็จก็ได้
แล้วถ้าไม่สำเร็จอีกล่ะ
ครั้งที่หนึ่งร้อยสอง
ถ้าไม่สำเร็จอีก
หนึ่งร้อยสาม
เจริญละเพื่อน
ลองคิดดูดีๆนะเว้ยถ้าสมมติกูฝึกร้อยครั้งครั้งละปีเนี่ยพอกูอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีเนี่ยกูก็สำเร็จ
มันก็นานเกิน
สะบัดได้ยัง
เดี๋ยวก่อนโยง
เออเราให้กินกับอะไรล่ะข้าวเหนียว
ฮ่าฮ่ากับสำหรับกินกับข้าวเหนียวเหรอไม่ต้องห่วงโยงพูดเตรียมมาแล้ว
ไว้ใจได้ใช่ไหม
ไว้ใจได้เป็นของที่พวกเรากินกันบ่อยเว้ยแต่ว่าอาจจะเป็นของแปลกสำหรับมึง
ของแปลกไม่กินเพราะงั้นกูจะกินแต่ข้าวเหนียว
ให้โยงต้องลองนะแล้วจะติดใจ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่หรือ
ก็แน่สิ
ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วสิ
คนอวดดีเออได้จะลองกินมันคืออะไรเล่ามาสิ
ทัดดา
ไหน
กูลืมเอามา ล้อเล่นล้อเล่นเอามาแล้วมันก็คือนี่
ไหนล่ะ
กูลืมเอามา
นี่ตกลงเอามาไหมเนี่ย
เอามาเอามาเมื่อกี้ล้อเล่นสองรอบ
ถ้าล้อเล่นอีกรอบนะกูจะเอาหัวข้าวเหนียวเนี่ยคลุมหัวเลย
โหโหดร้ายเกินปุยมุ้ยคลุมหัวใคร
คลุมหัวกูเองเนี่ยแหละพวกมึงจะได้รู้สึกผิด
ไอโยงเป็นคนโหดร้ายอ่ะอ่ะมันก็คือนี่เว้ยทดาหนังควายย่าง อ้าวไม่ตกใจเหรอ
ตกใจไปสองรอบแล้วเหนื่อยหนังควายกินได้เหรอ
เอาก็ต้องกินได้ดิโยงมึงเคยกินหนังไก่หนังหมูเปล่า
เคยแต่ว่าหนังวัวหนังควายนี่เขาเอาไปทำเป็นหนังกลองหนังรองเท้าอะไรงี้ไม่ใช่เหรอ
มันกินได้ด้วย
โหยไม่น่าเชื่อเออน่าลองดีเหมือนกันไหนลองเอามากินดิ
เออแต่ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะ
ทำไมเหรอมันมีอะไรน่ากลัว
คือว่าฟันมึงดีเปล่าโยงมันจะเหนียวมากเลยนะ
ข้าวเหนียวเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่หนังควายเนี่ยเหนียว
เฮ้อเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยข้าวก็เหนียวหนังควายก็เหนียวอีก
ต้องค่อยๆกินดูนะ
เกิดเป็นลูกผู้ชายต้องลองสักครั้ง
ดีแล้วจะติดใจ เอ้ยโยงสะบัดข้าวเหนียวได้แล้วมั้ง
ฮะสะบัดได้แล้วเหรอโอ้ยรอเวลานี้มานานแล้วงั้นเดี๋ยวขอสะบัดข้าวเหนียวก่อน
เอาดีๆนะเพื่อน
ไว้ใจได้นี่คือการสะบัดข้าวเหนียวครั้งที่หนึ่งของกูเดี๋ยวยังเหลืออีกตั้งเก้าสิบเก้าครั้ง
ให้เปลี่ยนใจแล้วโยงไม่เป็นไรเดี๋ยวกูขอสะบัดเองมึงค่อยสะบัดอีกทีตอนชาติหน้า
ไม่เอาเอาชาตินี้แหละ เอาละเดี๋ยวเราต้องจับตรงไหนนะ
จับที่หม้อโยงจับที่หม้อ
มันก็ลวกมือกูดิเอาละเฮ้ยโอ้ยร้อนร้อน
ต้องสะบัดให้เร็วด้วยเอาเลยหนึ่งสอง
โกรนกูขอโทษมันเป็นอุบัติเหตุ
ร้อนร้อนมากกูร้อนหน้ามาก นี่สินะที่เขาเรียกว่าการอบหน้า ไอโยงมึงข้าวเหนียวสูญเสียไปแล้ว
ขอโทษจริงๆเพื่อนเดี๋ยวขอทดลองอีกเก้าสิบเก้าครั้ง
พอแล้วล่ะครั้งนี้ก็พอแล้วล่ะ
มันเปื้อนพื้นแค่หน่อยเดียวกินไม่ได้หรอ
ถ้ามันสุกแล้วก็กินได้แต่นี่มันยังไม่สุกมันต้องนึ่งต่ออีก
งามไส้ไอหวดนิสัยไม่ดี
มึงนั่นแหละเออเอางี้ละกันไม่มีข้าวเหนียวเราก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีหนังควาย ฮะข่าวจะกินหนังควายเปล่าๆเหรอมีทางเลือกไหมล่ะเฮ้อไม่มี
เออหนังควายเปล่าๆก็ได้รสชาติมันจะเป็นยังไงนะ โหมาเป็นแท่งแบบนี้เลยเหรอกูนึกว่าไม้บรรทัด
ทำแบบนี้แหละกินง่ายเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะขาวครูร้อยเคยบอกว่ามันคือ Buffalo Leather Stick
Buffalo Leather Stick
เรียกเป็นภาษาไทยก็ได้แท่งหนังควายหนังควายแท่ง
เออเรียกแบบนี้ค่อยคล่องปากหน่อยไหนวิธีกินมันกินยังไงแบบไม่มีข้าวเหนียวนะ
ทำข้าวเหนียวกูคว่ำกูยังแค้นใจไม่หายวิธีกินก็แค่เอาใส่ปากเว้ยค่อยๆลองกัดทีละนิดจะใส่ทั้งอันนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะปากมึงอาจจะพังได้ เอาข่าวไม่กินเหรอได้ดูเพื่อนๆกินกูก็มีความสุขแล้ว
สรุปว่ากินสองคน
โยงเอาก่อนเลย
ให้กินก่อนเลยเหรอไม่ได้จะหลอกอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกตอนนี้มึงก็เหมือนเป็นเขียดผู้มีแก่อยากจะให้กินก่อน
แขกผู้มีเกียรติเปล่าเอาละลูกผู้ชายไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นหนึ่ง สองสามเงียบ
เป็นไงโยงอร่อยไหม
มันยังไปไม่ถึงลิ้นกูเลยกัดไม่ขาด
อ่อนโยงไออ่อน
ฮึบฮึบฮยาฮึบฮึบฮึบอืด
เหมือนในห้องกำลังแปรงฟันอยู่เลยว่ะ
อุ้ย เฮ้ยอะไรวะพวกมึงหลอกกูปะเนี่ยไม่เห็นจะกินได้เลยมันไม่ขาด
ไม่ได้หลอกโยงมึงอาจจะเป็นมือใหม่ยังไม่เคยลองกิน
เฮ้ยกินยากนักนะกูไม่ยอมแพ้หรอกเฮ้ย
น่ากลัวชิบเป่ง
โอ้ยฟันโยกกูจะฟัดกับมันอยู่อย่างนี้แหละดูซิว่าพรุ่งนี้กูจะกินมันได้ไหม
<laughs>